อู่ทองสมบัติล้นฟ้า แสนล้านเงินตรามากล้น สุขีไม่มีเจ็บไม่มีจน เป็นมงคลอู่แสนสุขได้บูชา ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นบทกลอนนะครับที่ผมแต่งเองนะครับ เพื่อให้เรียกง่ายๆนะครับ ในคำว่า อู่แสนสุขนะครับ อู่แสนสุขนั้นเป็นคำที่เรียกนะครับ ที่ผมเรียกขึ้นมาที่บอกว่าเอ๊ะพระสมเด็จนะครับ พิมพ์หรือพุทธศิลป์อู่แสนสุขเนี่ยหมายความว่าเป็นพุทธศิลป์นะครับ มีทั้งอู่ทองนะครับ เชียงแสนสุโขทัยนะครับ ต้องบอกว่ามีพิมพ์ไว้ข้างหลังองค์พระหรือเปล่าว่าชื่อสุโขทัยอู่ทองเชียงแสน ในหลังพระสมเด็จนะครับ ไม่ได้มีเขียนเอาไว้นะครับ แต่ว่ามีหลากหลายหลักฐานข้อมูลครับ วันนี้เราจะเปิดในเบื้องต้นก่อนนะครับ ต้องบอกว่า ในหนังสือนะครับของท่านอาจารย์ตรียมประวายครับ ได้มีเขียนเอาไว้ว่าพุทธศิลป์นะครับที่ใช้ในการแกะพิมพ์พระนะครับ มีพุทธศิลป์ที่เป็นสกุลช่างอู่ทองนะครับ เชียงแสนนะครับ และสุโขทัยครับในหน้า สองร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ พูดถึงอิทธิพลของพิมพ์ทรงครับ บอกว่าพิมพ์ทรงนะครับ ถ้าว่ากันตามหนังสือเตรียมประวายเนี่ยก็บอกว่ามีพิมพ์ทรงพระประธานทรงเจดีย์นะครับ ฐานแซมนะครับ กล่าวคือพิมพ์ทั้งเก้านะครับ ซึ่งผมเคยอ่านไปแล้วนะครับ เป็นพิมพ์นิยม โดยพุทธศิลป์นะครับ ศิลปะปาณีตเนี่ยนะครับ บอกว่าเป็นแบบอย่างนะครับ พุทธศิลป์โบราณนะครับ คือพุทธศิลป์สกุลช่างสุโขทัย เชียงแสนและอู่ทองครับ โดยที่นำมาประกอบไว้เน้นสัดส่วนบางประการให้เด่นชัดขึ้นนะครับ เพราะเป็นพระปฏิมาประกอบพระประติมากรรมนะครับ ที่เล็กพิมพ์ทรงที่รับอิทธิพลพุทธศิลป์นะครับ มีพิมพ์พระประธานพิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซม พิมพ์ทรงเกศบัวตูมและพิมพ์ทรงปรกโพครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีพุทธศิลป์พื้นเมืองนะครับในนี้เขียนเอาไว้นะครับพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงเศียรบาทอกครุฑนะครับ พุทธศิลป์ สังเขปนะครับ modern art ก็คือมีการ เรียกว่า เป็นฝีมือของช่างนะในการแกะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะพิมพ์ทรงสังคตินะครับเส้นด้ายและพิมพ์ฐานคู่ซึ่งถอดมาเหลือแต่ลักษณะของลายเส้นนะครับ ครับซึ่งหากเราจะบอกว่า พิมพ์นี้เหมือนกับพุทธศิลป์ที่เป็นพิมพ์อู่ทองหรือไม่นะครับต้องบอกว่าในลักษณะของการแกะนี้นะครับต้องชื่นชมช่างนะครับ ไม่ได้ เอามาให้เหมือนเป๊ะนะครับแต่ คงไว้ซึ่งศิลปะลายเส้น และพิมพ์ทรงนะครับ คราวนี้ต้องบอกว่า และการจัด ถ้าเรามาจัดแบบนี้เนี่ยผิดไหมนะครับต้องบอกเรียนทุกท่านนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็เรียนวิทยาศาสตร์มานะครับแม้ว่า ตอนเรียนเนี่ยผมจะเรียนเอกฟิสิกส์นะครับแต่ก็มีโอกาสได้เรียน ชีวะด้วยนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยเขาก็มีการจัดนะครับพวก กลุ่มที่เป็น พืชเป็นสัตว์เป็นกลุ่มเป็นตระกูลต่างๆนะครับเขาก็มีการจัด คือเอาข้อมูลที่แต่เดิมมีมามาเรียบเรียงใหม่นะครับตั้งเป็นไฟลัมต่างๆนะครับ แม้แต่ พุทธศิลป์เองนะครับต้องบอกว่า คนสร้างเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งชื่อแต่คนที่เป็นคนกำหนดชื่อเนี่ยคือช่างหรือบุคคลยุคหลังนะครับเช่น คนยุคหลังเห็นพุทธรูปที่สร้างในสมัยสุโขทัยศิลปะเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันก็ตั้งว่าเป็น ศิลปะสุโขทัยนะครับ หรือแบบนี้เรียกว่าทวารวดีแบบนี้เรียกว่าลพบุรี ก็เป็นคนยุคหลังเนี่ยตั้ง เพื่อทำให้เราสามารถเรียกได้จัดหมวดหมู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการทำมาตรฐานก็ดีเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างนะครับคำเรียกโดยมีการจัดหมวดหมู่รูปแบบ เพื่อให้สามารถเรียกและจำแนกได้ หากเราย้อนไปในอดีตครับพุทธรูปองค์แรกเลยเนี่ยนะครับ เป็นศิลปะกรีกด้วยซ้ำครับสมัยก่อนหน้านั้นนะครับตั้งแต่พุทธเจ้า ปรินิพพานมาเนี่ย ศิลปะในอินเดียก็ยังไม่มีการสร้างรูปเหมือนนะครับไม่นิยมสร้างรูปเหมือนนะครับ จนกระทั่งกรีกเข้ามาก็ได้นำวัฒนธรรมตัวเองเข้ามาในสมัยพระเจ้าเมนันเดอร์นะครับ เข้ามาปุ๊บก็สร้างพุทธรูปองค์แรกขึ้นมาเนี่ยก็ลักษณะหน้าเนี่ย เหมือนกับ เทพอพอลโล นะครับก็คือเป็น พุทธศิลป์ที่มาจากรากฐานของวัฒนธรรมของผู้สร้าง เราไปที่จีนครับก็จะเห็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับลังกาก็แบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียกหาการเรียกชื่อเนี่ยนะครับเรียกตั้งขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถศึกษาต่อได้ จำแนกได้ แม้ว่าในลายเส้นในลายองค์อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับ ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตั้งชื่อ นะครับพิมพ์พระสมเด็จไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธก็ดีเสียดมก็ดี พิมพ์อธิบดีนะครับและหลายพิมพ์ ผิดไหม ในมุมมองของผมนะครับคือผมเปิดกว้างในการศึกษานะครับก็ไม่ผิดเพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับในเมื่อเจ้าของพระชื่อนี้และพระมีลักษณะความสวยมีลักษณะพิเศษเฉพาะนะครับซึ่งลักษณะนั้นเนี่ย จะต้องเป็นลักษณะที่เจอในองค์อื่นด้วยนะถ้าเจอองค์เดียวมันก็พูดไม่ได้นะเพราะการลักษณะการกดพิมพ์เนี่ยนะครับ การสร้างพระเนี่ยสร้างตามหลักของการสร้างเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเนี่ยคือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับฉะนั้นย่อมไม่ได้มี พิมพ์เดียวแค่องค์เดียวนะครับต้องมีหลายองค์แน่นอนครับ ฉะนั้นถามว่าเรียกลุงพุทธผิดไหมผมก็ว่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าก็เป็นชื่อเรียกนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเรียก ให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด เราก็ต้องไปหาข้อมูลจัดหมวดหมู่เจอกลุ่มที่คล้ายเคียงกันนะครับแล้ว แน่นอนครับการสร้างพระพิมพ์ นั้นก็ โดยหลักการก็ต้องอิงมาจากการสร้างพุทธรูป เพราะฉะนั้นพุทธรูปสำคัญในไทยเราสามารถไปศึกษาดูได้นะครับมีพุทธศิลป์ต่างๆนั้นในสกุลช่างเวลาทำก็ต้องไปดูแบบ ดูศิลปะที่บรรพชนเรานะครับได้ สร้าง ได้ถ่ายทอดเอาไว้ มันเป็นหลักคิดง่ายๆนะครับเราก็จัด ตามกลุ่มตามประเภทเมื่อเราจัดได้เราดูพุทธศิลป์ออกครับแม้ไม่เหมือนกันเป๊ะหรอกครับในรายละเอียดไม่ได้เหมือนกันทุกขีดทุกเส้น แต่ว่าเราจะรู้แล้วว่ามีกลุ่มแบบนี้เกิดขึ้นและลักษณะแบบนี้พระน่าจะมียังไงเป็นแบบไหนลักษณะซุ้มจะเป็นอย่างไรนะครับ ถามว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ไม่ได้ร้อย แต่ ในการศึกษาในการ ทำให้เป็นมาตรฐานในการรูปแบบการคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่ต้องทำแม้แต่ทางการแพทย์การตั้งชื่อโรคต่างๆเนี่ย บางโรคบางอาการบางตำแหน่งก็อิงจากเทพนิยาย นะครับเช่น ตำแหน่งข้อเท้าเนี่ยถ้าใครดูฟุตบอลจะเห็นเลยนะครับบางตำแหน่งเขาก็เป็นชื่อนะครับ เอ็นร้อยหวาย เอ็น ที่เป็น เรียกชื่อเป็นอะคิลิสอย่างเงี้ยครับ อะคิลิสก็คือคนที่ นะครับ ไปร่วมรบในศึกโอดิสซีนะครับแล้วก็เหมือนเป็นอมตะฟันแทงไม่เข้านะครับเพียงแต่ว่าตรงข้อเท้าเนี่ยเด็กๆตอนที่ จุ่มน้ำอมฤตเนี่ยนะครับจับที่ข้อขาเอาไว้แล้วไปจุ่ม ก็เลยเหลือบริเวณตรงเอ็นตรงข้อเท้านะนะครับที่ สามารถฟันแทงเข้ายิงเข้าก็ไปตายตำแหน่งนั้นนะก็เรียกตำแหน่งอะคิลิสก็ธรรมดาครับก็เอาชื่อเรื่องราวที่คนรู้จักเอามาเรียกในจุดที่ใกล้เคียงกัน มันก็ไม่มีความผิดแต่เขาก็ใช้กันทุกวันนี้นะครับมีอีกหลายๆมีอีกหลายๆชื่อครับที่มันมีที่มานะครับเพราะเนี่ยบางพิมพ์เราเรียกพิมพ์ลุงพุทธก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้พอเรา มาทำแบบนี้นะครับในตำรามีเขียน ต่อไปถ้าเราหาแม่พิมพ์ได้เราก็เอาแม่พิมพ์มาดูครับ หรือมีหลักฐานอื่นที่มีบันทึกถึงเรื่องพุทธศิลป์เราก็มาดูถ้า มีความเป็นเหตุเป็นผลและน่าเชื่อถือ เราก็จะต้องมา จัดลำดับหมวดหมู่แล้วก็เรียกนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะคุยวันนี้ที่จะดูเรื่องของ ศิลปะนะครับและที่สำคัญนะครับ ศิลปะเนี่ยที่เป็น อู่ทองเชียงแสนนะครับสุโขทัย ทั้งสามศิลปะนี้เป็นศิลปะ ที่ช่างไทยนะครับ คิดค้นและสร้างไว้เป็นมรดกให้กับเรา คนรุ่นหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การศึกษาในลักษณะของพุทธศิลป์พิมพ์เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแต่ การใช้ในการจำแนกเรียกชื่อแต่ยังเป็นการรักษา ศิลปะของไทยเรานะครับเป็นของไทยเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมไทยมรดกไทยเนี่ย มีแฝงเอาไว้อยู่ในพิมพ์พระสมเด็จด้วย นี่คือมรดกอันล้ำค่านะครับเป็นภูมิปัญญาที่ผ่านกาลเวลามาครับ นี้อันนี้ก่อนที่จะไปชมแล้วก็ตอบคำถามหลายเรื่องนะครับ ส่วนเรื่องของ มาตรฐาน ไอ เอส โอ ที่ว่าจะเป็นการอบรมต้องบอกว่า นะครับให้ผ่านพ้นช่วงโควิดไปก่อนแล้วกันครับ เราไม่ได้ เห็นแก่ เรื่องของ พุทธพาณิชย์เรื่องของรายได้ที่จะมาจากการอบรมเปิดศูนย์เลยนะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องรองครับ เรื่องหลักๆคนที่เข้ามาร่วมกับผมเนี่ยนะครับใจเนี่ยเอากุศลตั้งไว้ก่อนครับแล้วก็เรื่องรายได้มันอาจจะต้องมีครับแต่ก็เป็นเรื่องรองถัดไปนะครับ ให้พ้นจากเรื่องโควิดเรื่องจากการติดโรคเรานะครับมีวัคซีนฉีดกันอะไรกันให้มันเรียบร้อยครับแล้วก็ ค่อยสู่กระบวนการนั้นระหว่างนี้ก็ชมคลิปนะครับค่อยๆศึกษาไล่กลับไปดูครับ มีหลายคำถามนะครับที่ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านถามมาเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถามเรื่องดินเรื่องอะไรมานะครับผมมีเคยพูดในคลิปก่อนๆหมดแล้วครับว่า ดินที่ใช้ทำพระนะครับ ไม่ใช่ดินปลูกต้นไม้นะครับบอกหมดแล้วครับ ลักษณะดินพิเศษต่างๆคุณสมบัติเนี่ยมีลักษณะที่ สัตว์กินได้เนี่ยแปลว่าต้องเป็นธาตุละเอียดนะครับ มีแร่ธาตุและใช้ในการปั้นซึ่ง มีในบางคลิปได้อธิบายไปแล้วว่าในการปั้นรูปฤาษีในอดีตนะครับใช้ดินอะไรนะครับ ลักษณะยังไงและแร่อะไรประกอบที่สามารถปั้นขึ้นรูปได้ นะครับมีอธิบายไปหมดแล้วนะครับก็ขอให้ท่านกลับไปชมคลิปก่อนหน้านี้ครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมคร่าวๆก่อนที่จะเจาะลึกนะครับเรื่องเนื้อผมก็พูดมาหลายเนื้อมากแล้วครับ นะครับก็จะมาดูพิมพ์บ้างดูสลับกันไปครับจะได้มีความหลากหลายนะครับแล้วเดี๋ยวจบพิมพ์นี้เราก็ลองกลับไปดูพิมพ์เจดีย์บ้างนะครับ ซึ่งเราเคยบอกแล้วว่าพิมพ์ใหญ่ได้ดีนะครับ หรือได้ใหญ่ดีแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ มีคลิปของท่านกำนันชูชาติก็ต้องให้เครดิตนะผม ท่านก็แต่งกลอนเอาไว้นะครับแล้วก็น่าสนใจครับ เราก็ไล่ดูไปนะครับ ศึกษาไม่จบมีอีกเยอะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำถามนะครับส่วนเรื่องมาตรฐานยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยว รอจัดอบรมนะครับพูดไปตอนนี้ก็พูดไม่หมดพอพูดไม่หมดท่านก็จะเกิดคำถามต่อต่อไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการเปิดอบรมและอธิบายนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าการมาถึงจุดนี้เนี่ย เราเดินหน้าไปเรื่อยๆครับเดินหน้าทำไปเรื่อยๆ นะครับซึ่งไม่ได้จะมีแค่เฉพาะ ISO ครับเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆครับ ต้องบอกทุกท่านนะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับผมเคยเป็น ประธานคณะอนุกรรมการนะครับร่างมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับหลายสาขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำมาตรฐานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ นะครับอยู่ในความชำนาญอยู่แล้วนะครับ แล้วปัจจุบันเองผมเองก็เป็น นะครับอยู่ในคณะอนุกรรมาธิการนะครับศึกษาด้านโลจิสติกส์นะครับการมาธิการนะครับคมนาคมในฝั่งวุฒิสภานะครับ ก็ทำเรื่องพวกนี้นะครับนี่ช่วงนี้ก็มีการประชุมนะครับก็มีหลายๆอย่างที่ต้องทำนะครับงาน อาจารย์ก็ต้องสอนนะครับสอนออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับบางทีก็อาจจะมีเวลาในการทำคลิปนะครับลดลงนะครับแต่ก็จะพยายามนะครับสละเวลามาทำเพราะถือว่าเป็นงานงานชอบนะครับ นะครับในเรื่องโลจิสติกส์จริงๆผมมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะครับ ว่าแนวทางการพัฒนายังไงการศึกษาเรื่องดิจิทัลโลจิสติกส์นะครับ มีเยอะครับเรื่องเทคโนโลยีเองอย่างที่บอกครับผมเองก็ นะครับที่ผ่านมาผมก็ได้ทุนนะครับจากกระทรวงดี อีด้วยนะครับในเรื่องของการทำเรื่อง กลุ่มพวก social listening นะครับในการพัฒนาหลักสูตรการศึกษานะครับนะครับเรื่องพวกนี้ก็เคยพูดไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทำนะครับเราก็อิงจากประสบการณ์หลายๆประสบการณ์ที่มีนะครับในหลายๆหมวกที่ทำอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปชม พิมพ์พระครับวันนี้ดูแบบสบายๆครับแล้วก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆดูกันไปพร้อมกันครับ
อย่างพิมพ์นี้นะครับเป็นลักษณะของพิมพ์สุโขทัยนะครับ และที่สำคัญคือเป็นพระประธานครับ เพราะว่ามีเส้น นิสีธนะบัวลูกแก้วนะครับเป็นเส้นแซมสองเส้นบางๆนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเกศทะลุซุ้มครับ นะครับ เกศทะลุซุ้ม นะครับ อกนะครับผายนะครับแต่เป็นจะมีกลุ่มสุโขทัยที่ผายมากกว่านี้ครับนะครับ แล้วก็กลุ่มเกศทะลุซุ้มเนี่ยก็ยังเข้า อยู่ในกลุ่มพระสุโขทัยนะครับเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับไม่ได้ว่าเหมือนเป๊ะนะครับเป็นการถ่ายทอดพุทธศิลป์นะครับลง เข้ามาอยู่ในพิมพ์พระนะครับ ต่อนะครับ ครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้นะครับถือว่าเป็นพระพิมพ์พระประธานสุโขทัยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องเป็นจุดสังเกตคือชายจีวรนะครับ นะครับ พิมพ์พระประธานสุโขทัยนะครับ อันนี้พูดแต่เบื้องต้นนะครับในรายละเอียดของพิมพ์แล้วก็ยังไม่ได้ดูเยอะนะครับให้ดูภาพรวมนะสภาพพระจริงแล้ว <coughs> สภาพองค์นี้คือเป็นสภาพแห้งนะครับ คือหลายท่านชอบพระไม่เหมือนกันนะบางท่านชอบเนื้อแตกลายสังคโลกบางท่านชอบเนื้อผง นะครับมีความฉ่ำนะครับอันนี้เป็นลักษณะเนื้อแห้งผงบางคนก็ชอบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีหลายเนื้อนะครับเนื้อนี่มีมากกว่าเป็นสิบเนื้อนะครับเดี๋ยวจะพยายามหานะครับตัวอย่างจากหลายๆท่านที่ส่งมาแล้วครับให้เปรียบเทียบพิมพ์ดูนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์ใหญ่ สุโขทัยนะครับ ที่เคยเรียกว่า นะครับราชาดำนะก็เกศทะลุซุ้มนะครับ แต่ว่าไม่ใช่พระประธานนะเพราะว่า ไม่มีเส้นนิสีธนะเส้นโบลูกแก้วนะครับ ลักษณะนะครับ อกผายนะครับ จริงๆลักษณะสุโขทัยในอกผายเอวผายด้วยนะครับ จะไม่ได้ล่ำนะครับแขนก็นะครับมีความโค้งสมส่วนนะครับองค์นี้เป็นใบหน้าวงรีนะครับ อีกองค์เมื่อกี้ที่เป็นพระประธานสุโขทัยนี่เขาเรียกว่าหน้าแบบเสี้ยมนะครับ คือออกเป็น มีลักษณะเหมือนข้าวหลามตัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เทียบกันนะครับ น่าจะเห็นได้ว่าลักษณะนะครับ แขนนะครับ ใกล้เคียงกันนะฮะมุมต่างๆนะครับแต่ว่าคนละพิมพ์นะครับ ใบหน้าแบบเสี้ยมคือ เหมือนข้าวหลามตัด นะครับก็คือจริงๆนี่คือเป็นหูเล็กๆนะครับกับสุโขทัยกลุ่มนี้ที่เป็น ใบหน้าออกเป็นวงรีนะครับมีชายจีวรเหมือนกันนะครับลักษณะทรงความใหญ่ ซุ้มนะครับใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกันเลยครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกันนะครับ อยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกัน สำหรับองค์นี้นะครับเป็นศิลปะเชียงแสนนะครับต้องบอกว่าพระที่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเชียงแสนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็หลายท่านลองไป search ในเน็ตดูก็จะเคยเห็นว่าเคยลงปกหนังสือพระด้วยนะครับ นะครับ เป็นพระ ของ นะครับคนมีชื่อเสียงเลยนะครับอ่ะวิธีดูนะครับหนึ่ง ใบหน้านะครับจริงๆจะออกไปทางผลมะตูมนะครับ หูเนี่ยนะหูซ้ายจะชัดหูขวามีสองแบบครับ มีแบบ เลือนลางนะครับยาวนะครับกับสั้นนะครับ แต่จุดสังเกตสำคัญคือเกศนะครับ จะเป็นตุ่มนะครับ คือเป็นลักษณะบัวนะครับแบบพระเชียงแสนครับ นะครับเพียงแต่ด้วยความเป็นพระประธานนะอย่างองค์นี้ก็คือทะลุซุ้มนะครับ เนื้อเนี่ยนะครับเนื้อเนี่ยจะเป็นอันนี้เนื้อแห้งนะครับ แล้วก็ขาว นะครับบางคนชอบแนวนี้บางคนชอบแนวผงนะครับออกทางปูนเปลือกหอย มีชายจีวรนะครับ ลักษณะแขนและและองค์พระจะล่ำนะครับ อกผายมันครับแต่ว่าจะดูแล้วมีกล้าม คล้ายๆพระเชียงแสนนะครับ ในระหว่างอธิบายไปเนี่ยผมอาจจะขึ้นรูปเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบรูปให้ดูข้างๆนะครับ เวลาเราดูเราเจอพระเชียงแสนนี่เราจะเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะองค์พระนะครับจะใหญ่นะครับ ที่สำคัญคือ ที่เราจะพบเราจะพบเส้นแซมสองเส้นนี่เห็น ดูจากมุมจะเห็นนะครับ เป็นพระประธานนะครับเห็นไหมฮะ แขนนี่จะล่ำนะครับลักษณะอีกลักษณะหนึ่งคือซอกรักแร้ซ้ายครับ พูดเกือบทุกคลิปนะจะแทงเข้าไป นะครับจะมีเส้นแทงเข้าไปทำให้แขนลักษณะดูแขนซ้ายดูล่ำนะครับ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ให้มานะครับ ต่างคนต่างที่กันนะครับก็จะมีอย่างของ อของ พี่วินัยพันธุรักษ์นะครับที่เป็นนักร้องนะครับก็ มีพิมพ์เชียงแสนนะครับนะฮะ จะล่ำนะครับ องค์นี้คนละแม่พิมพ์กันนะครับ ลักษณะเกศก็ องค์นี้ก็จรดซุ้มนะครับ แต่คงศิลปะที่ใกล้เคียงกันครับ คนละพิมพ์นะคนละเนื้อด้วยนะครับ นี่เป็นเนื้อ เนื้อแห้งนะครับ มีกลุ่มผงเกสรผมผสมอยู่นะครับ พระไม่ได้ใช้นะครับ เห็นไหมฮะ คุณสมบัติที่เหมือนกันคือจะมีเส้นแซมนะครับ ชายจีวรไม่หนานะครับ ทั้งคู่นะครับ ขนาดความใหญ่อยู่ที่การตัด ขอบนะครับ เราดูหูก็ทราบครับว่าเนี่ยดูที่หูขวาคนละแม่พิมพ์กันนะครับ แต่แกะได้ลักษณะใกล้เคียงกันครับ นะครับ นี่จะเป็นลักษณะพระเชียงแสนครับเมื่อเราเทียบนะครับกับสุโขทัยนะครับ เป็นกลุ่มพระที่มีขนาดความใหญ่นะครับของ ลักษณะกรอบใกล้เคียงกันนะครับฐานใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าฐานเขียงนะครับของเชียงแสนนะครับ จะค่อนข้างสอบตรงนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ในขณะที่กลุ่มพิมพ์สุโขทัยนะครับ จะเหมือนเหมือนกันนะครับด้านซ้ายองค์พระจะค่อนข้างตรงส่วนด้านขวาองค์พระนะครับจะเฉียงทะแยงเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราไปดู พระสุโขทัยองค์อื่นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองดู สุโขทัยอีกองค์หนึ่งครับนี่ นี่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับว่า ลักษณะ นะครับด้านซ้ายของพระสอบตรงฐานเขียงด้านขวาเฉียงขึ้นนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่ เจอเหมือนเหมือนกันในประจำพิมพ์เดียวกันนะครับ นะครับลักษณะสัดส่วนองค์พระใกล้เคียงกันครับ นะครับ อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในสัดส่วนเดียวกันนะครับ ลักษณะของแขนลักษณะของไหล่นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ มีต่างกันเล็กน้อยนะครับฐานเขียงนะครับจะเห็นได้ชัดว่า มี พุทธศิลป์เดียวกันนะครับแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูแบบละเอียดก็ถือว่าต่างกันเยอะแต่ว่าอยู่ในกลุ่มพุทธศิลป์เดียวกันเมื่อเทียบกับ เชียงแสนนะครับ นะครับ นั้นมีมีความสวยคนละแบบนะครับ ครับต่อมานะอู่ทองนะครับ พระอู่ทองเนี่ยนะครับลักษณะส่วนใหญ่นะครับจะ เกศนะครับจะเป็นเกศปรีนะครับ จะหลดซุ้มนะไม่ทะลุซุ้ม แล้วลักษณะอกจะเป็นลักษณะอกกระบอกนะครับดูแล้วจะเป็นแนวตรงนะครับ แล้วก็มีฐานนะครับ มีเส้นแซมนะครับ หนึ่งเส้น นั้นเวลาเราไปดูพระที่เป็นพระอู่ทองนะครับเราจะพบพระที่มีฐานเขียงนะครับ ที่มีลักษณะรอยเว้าอยู่ตรงกลางนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มพระอู่ทองนะครับ อ่านะครับเราพบนะครับ สันที่แซมนะอยู่เส้นเดียวนะครับแล้วก็อกพระนะครับก็เป็นอกลักษณะอกกระบอกนะครับตรงนะครับเหมือนจะผายเล็กน้อยนะครับแต่ตรงแขนก็ไม่ได้ล่ำมากนะครับเหมือนกับ เหมือนกับพุทธศิลป์ที่เป็นเชียงแสนนะครับส่วนสุโขทัยเนี่ยเราจะชัดเจนเลยว่านะครับแขนจะเรียวเล็กนะครับ ส่วนทรงเห็นเนี่ย ลักษณะ อกผายก็จะชัดเกศทะลุซุ้มนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเกศปรีนะครับจรดซุ้มนะครับ อกกระบอกนะครับ ที่ฐานนะครับ ดูดูนะครับเป็น เนื้อผงนะครับ คือบางทีเนี่ยดูในกล้องก็จะอาจจะดรอปไปนิดนึงนะครับ มีชายจีวรนะครับแต่องค์พระองค์นี้แห้งมากนะครับ ขอบคุณ นะครับผู้ที่ให้มาชมนะครับ ใบหน้านะครับ เป็นหนังผลมะตูมนะครับ แล้วก็มีหูด้วยจริงๆนะถ้าเป็นลักษณะหูคนจริงๆต้องออกไปทางพระรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ อกเนี่ยค่อนข้างตรงเหมือนกระบอกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อผงนะครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นอีกพุทธศิลป์หนึ่งนะครับที่เราก็จะค่อนข้างจะเจอบ่อยเหมือนกันนะครับคราวนี้ในส่วนของอู่ทองนะครับกับรัตนโกสินทร์เนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับ ต้องบอกว่า ในเวลาถอดมาอยู่ในพิมพ์พระนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับถ้าเป็นพุทธรูปก็แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยอธิบายในคราวหน้าเราจะเจาะลึกในเรื่องของพระสมเด็จที่เป็นทั้งพิมพ์อู่ทองแล้วก็ที่เป็น ศิลปะรัตนโกสินทร์ครับ
ครับ เราก็จะค่อยๆดูนะครับไปเรื่อยๆนะครับจำแนกเดี๋ยวจะเจาะลึกนะครับในพิมพ์เพราะว่าสุโขทัยกับเชียงแสนผมพูดมาเยอะแล้วจริงๆเชียงแสนเนี่ยก็สามารถแบ่งกลุ่มเนี่ยมีกลุ่มที่เป็นเชียงแสนสิงห์หนึ่งสิงห์สองด้วยนะครับ ที่ดูสังคตินะครับรวมถึงกลุ่มที่เป็น เกศบัวตูมนะครับกลุ่มที่เป็นปรกโพนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วนะครับ พระที่เป็นพิมพ์ที่มีลักษณะไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะครับแต่เป็นเกศจรดซุ้มเนี่ยจริงๆศิลปะที่เป็นศิลปะเฉพาะรัตนโกสินทร์นะครับที่ อยู่ในยุคของรัชกาลที่สี่นะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยก็มีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายครับไม่ได้ตายตัวเป๊ะแต่เรามาดูนะครับเวลาเราดูเราก็มีความสุขหลายท่านนะครับ สะสมศึกษาพระสมเด็จด้วยความสุขนะครับแค่วันหนึ่งได้หยิบมาส่องมาดู ก็มีความสุขแล้วได้ดูอะไรที่พูดถึงเรื่องราวและได้มีความรู้มีมุมมองเพิ่มขึ้นก็มีความสุขแล้วนะครับซึ่งคนกลุ่มนั้นก็ เป็นคนกลุ่มเดียวกับผมเนี่ยแหละนะครับผมก็ไม่ได้ทำเรื่องพุทธพาณิชย์นะครับคือพูดง่ายไม่ได้ทำธุรกิจซื้อขายพระนะครับไม่ได้ทำเลยนะครับหลักๆเราก็ทำเชิงวิชาการนี่ก็เป็นงานลักษณะอดิเรกความสุขนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพัฒนาไปสู่เรื่องอื่นนะครับที่ มันจะได้ประโยชน์ต่อคนที่สนใจและรักในพระสมเด็จนะครับค่อยๆค่อยๆ เพิ่มไปนะครับในคลิปถัดๆไปนะครับจะพูดถึงพิมพ์ที่อยู่ในลักษณะของยุครัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ อาจจะมีเรื่องราวแทรกบ้างนะครับดูเรื่อง หลายท่านถามเรื่องการตรวจอายุนะครับพระเดี๋ยวก็จะมีคลิปอธิบายต่อจากนี้ครับค่อยๆทำนะครับ ทำไว้บ้างนะครับแค่ไม่ได้เอามาออกเฉยๆนะครับแล้วก็ เรื่องลักษณะของแม่พิมพ์ลักษณะของพิมพ์พระนะครับเนื้อมวลสารพระ นะครับรวมทั้ง ผู้ที่ศรัทธามีประสบการณ์ปาฏิหาริย์นะครับ เราก็จะเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนการเล่าซึ่งแต่ละท่านที่ผมคัดมานะครับก็ ไม่ใช่นัก ธุรกิจซื้อขายพระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าบางท่านจะมีประสบการณ์หรืออย่างไรเนี่ยเราจะถามว่าท่านทำยังไงสวดมนต์ยังไงบูชาอย่างไรนะครับและเขาก็ไม่ได้เปิดขายด้วยนะครับฉะนั้นต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะครับช่วงนี้หายไปพักนึงนะครับ ขอบคุณมากครับเก็บพระสมเด็จตามตำราครับสวัสดีครับ